สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีเมถุน โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นอ่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนก็ subscribe ไปแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ อืม แล้วตอนนี้ช่องของผมอ่ะก็เปิดให้เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกมาเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือนกันแล้วนะครับ โดยรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้ผมนะได้มีกำลังใจในการทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ก่อนใครนะ โดยตอนนี้ผมจะมีดวงรายสัปดาห์ ลงเอาไว้ให้อ่านในแถบชุมชนนะครับขอให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวเมถุนในเดือนนี้ตัวคุณน่ะ จะอยู่ในจุดที่ต้องทุ่มเททำสิ่งต่างๆเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้แก่ผู้อื่นมากขึ้นเป็นพิเศษนะ โดยคุณจะมีเป้าหมายที่อยากจะหลุดพ้นออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีหรือปัญหาต่างๆอ่ะ แล้วก็ได้เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับ จากหน้าไพ่แล้วผมมองว่าคุณน่ะอาจจะมีสิ่งที่ผูกติดผูกพันกับสิ่งเก่าๆที่เคยอยู่กับมันมานะ ซึ่งมันก็ช่วยให้คุณน่ะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มั่นคงด้วย มันอาจจะเป็นพันธะภาระผูกพันทางใจของคุณ ที่ไม่สามารถปล่อยวางกับมันไปได้ง่ายๆอ่ะ ดังนั้นการที่คุณจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีตามที่ต้องการจริงๆเนี่ย คุณอาจจะต้องอยู่เพื่อเคลียร์ปัญหา ช่วยเหลือกับสิ่งเก่าๆที่เคยอยู่กับมันมาก่อนนะ และไพ่ก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าคุณจะได้เดินหน้าออกจากสิ่งเก่าๆหรือปัญหาต่างๆเหล่านั้นน่ะเพื่อไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ แต่ว่าคุณควรจะต้องปิดบัง เก็บเงียบความคิดแล้วก็เป้าหมายของคุณเอาไว้สักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆประคองสถานการณ์ให้ทุกอย่างน่ะ มันสามารถเดินหน้าผ่านไปได้ ทั้งสิ่งเก่าๆที่เคยเป็นอยู่ตรงนี้ รวมไปถึงการทำเป้าหมายของคุณด้วยอ่ะ ให้มันมีความสำเร็จควบคู่กันไปอ่ะครับ ซึ่งลึกๆในใจของคุณเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยึดติดผูกพันห่วงกับสิ่งเก่าๆที่เป็นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ตรงนี้ถ้าหากว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตของคุณอ่ะก็ไม่ได้มีเป้าหมายใหม่ๆที่อยากจะเดินหน้าไปสู่จุดนั้นอ่ะ มันก็อาจจะหมายถึงการที่คุณเนี่ยต้องมีความเสียสละในการช่วยเหลือแก้ไขกับสิ่งต่างๆให้หลุดจากปัญหาที่เป็นอยู่ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าคุณมีสิ่งที่อยากจะเดินหน้าไปสู่อะไรใหม่ๆอ่ะแต่ยังติดค้างผูกพันกับสิ่งเก่าๆอยู่อ่ะ คุณก็ควรจะต้องเลือกตัดใจกับมันไปบ้างนะ แล้วก็เร่งเคลียร์ปัญหาให้มันเสร็จสิ้นไปซะ จะได้ไม่ต้องมารู้สึกผิด มีอะไรที่มันติดค้างผูกพันใจของคุณอยู่อ่ะ แล้วก็สามารถเดินหน้าไปสู่อนาคตได้ต่อไปอย่างที่มีความสุขสบายใจมากขึ้นนะครับ โอเค นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยในช่วงนี้คุณจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอะในการทำหน้าที่ธุระการงานของคุณเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอะโดยคุณจะมองไปที่เป้าหมายถึงเรื่องสิ่งเก่าๆในอดีตอะที่ต้องเคลียร์จัดการให้มันเรียบร้อย รวมไปถึงการทำสิ่งต่างๆเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเดินหน้าไปสู่อะไรใหม่ๆในชีวิตด้วยอะพอคุณต้องจัดการดูแลกับอะไรที่มันเยอะขนาดนี้คุณเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาอยู่กับคนอื่นนะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่อะแล้วก็เร่งรีบจัดการสิ่งที่คุณต้องการให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนในช่วงนี้ครับ อืมทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็ออกมาให้คุณอ่ะได้ถามความรู้สึกความต้องการของคุณที่แท้จริงเอาไว้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณคิดและก็ต้องการอะไรเป็นสิ่งสำคัญน่ะ เพราะตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะมันเหมือนกับมีสิ่งที่ต้องเป็นทางเลือกสองทางอ่ะระหว่างอยู่กับสิ่งเก่าๆต่อไปหรือว่าจะทุ่มเทเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆเนี่ยลองเขียนแยกแยะถึงข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างอ่ะที่มันมีความจำเป็นสำคัญกับคุณจริงๆอ่ะแจกแจงมันออกมานะแล้วคุณก็จะได้ข้อสรุปว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คุณอยากจะเดินหน้ากับมันสู่อนาคตต่อไปจริงๆนะครับ โอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยเขาบอกว่าคุณอ่ะ จะรู้สึกไม่โอเคไม่พอใจกับสถานะทางการเงินที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะ แล้วคุณก็มีความมุ่งหวังอยากจะเดินหน้าออกไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคุณมีเป้าหมายในใจอยู่แล้วแหละคุณต้องมีความเด็ดขาดชัดเจนในการเร่งรีบแก้ไขปัญหาตรงนี้อ่ะ ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะทำแล้วก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณยังนิ่งนอนใจอยู่อ่ะก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าทิ้งเอาไว้เฉยๆอ่ะปัญหาต่างๆอ่ะมันจะแก้ไขไม่ได้ด้วยตัวเองนะคุณต้องลุกมาทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะเพื่อให้ชีวิตได้เดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่ต้องการตรงจุดนั้นนะครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ไอแนวทางการแก้ไขปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยคุณควรจะเข้าไปพูดคุยปรึกษาหารือกับคนอื่นหรือไม่ก็ลองเปิดตัวไปเข้าสังคมพบเจอกับอะไรใหม่ๆอ่ะมันจะได้ทำให้คุณน่ะได้มีไอเดียหนทางแนวคิดที่จะไปสู่อะไรใหม่ๆทางการเงินได้นะ รวมไปถึงการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะก็เป็นสิ่งที่มันจะถูกโฉลกกับคุณทางด้านการเงินของคุณในเดือนนี้นะ โอเคทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วบ้างนะ ชาวเมถุนที่มีคนรักคู่รักแล้วเนี่ย ในเดือนนี้ตัวคุณกับคนรักอ่ะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ด้วยกัน ค่อนข้างจะแยกเป็นอิสระไปใช้ชีวิตส่วนตัวกันมากกว่านะ เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีหน้าที่มีเป้าหมายของตัวเองอ่ะที่จะเดินหน้าไปทำตรงจุดนั้น แล้วมันก็แย่ตรงที่ว่าพวกคุณอ่ะจะมีความลับให้กันนะ ก็จะไม่ค่อยเปิดเผยบอกกล่าวเรื่องราวกันสักเท่าไหร่นะครับ ยังดีตรงที่ว่าตอนนี้พวกคุณอ่ะก็ยังสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆกันเอาไว้ได้เป็นอย่างดีนะ แม้จะรู้สึกไม่ดีมีปัญหาอะไรในใจอ่ะแต่ก็เก็บเงียบมันเอาไว้ได้ แต่มันก็เป็นแค่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยในอนาคตมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะ แต่ช่วงนี้สถานการณ์ความรักอ่ะมันก็จะยังคงเดินหน้ากันไปได้อยู่นะครับ อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องความสมบูรณ์แบบนะ มันเป็นการมาเตือนคุณนะครับว่าคุณไม่ควรคิดทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดอะโดยที่ไม่ได้สนใจมองสิ่งอื่น อย่างเช่นว่าการแยกกันอยู่ไปทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ย คุณอาจจะมองว่าก็ฉันกำลังยุ่ง ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะทุกวันนี้ก็ทำงานจนตารางเวลามันเต็มแน่นเอียดแล้วเนี่ย ก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปอะเหมือนกับปล่อยปละละเลยกันไปเลย ไม่ให้ความใส่ใจกับความรักเท่าที่ควรนะครับ จริงๆแล้วอ่ะคุณก็ควรจะต้องเสียสละปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง หรือว่าทำอะไรให้มันมากขึ้นนะ เพื่อที่จะได้สามารถรักษาความรักกันต่อไปเอาไว้ได้อะโดยที่ชีวิตประจำวันของคุณก็ไม่เสียด้วยนะครับ จะมองแค่ความสะดวกสบายของตัวเอง หรือความเหมาะสมพอดีอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ในตอนนี้นะ โอเค ทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ อืมหน้าไพ่คนโสดสนิทเมถุนเนี่ย ถ้าชีวิตจริงอ่ะก็มีความรักดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณอ่ะ แล้วคุณก็มีความสุขกับมัน คุณก็สามารถลุยเดินหน้ากับมันไปได้เลยนะ แต่จากหน้าไพ่หลายๆใบเนี่ย มันไม่ค่อยจะโดดเด่นกับเรื่องการมีความรักใคร่ความหวานแหววในชีวิตสักเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้คุณก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆชิวๆสบายๆ ดูไม่ค่อยขวนขวายที่จะมองหาความรักสักเท่าไหร่นะ เนี่ยทั้งไพ่ Judgment และไพ่ The Fool เลยอ่ะ มันเหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองโบยบินเป็นอิสระ ไม่ได้มีชีวิตผูกติดกับคนอื่นมากนักอะ หรืออีกแง่หนึ่งถ้าหากว่าเมื่อก่อนคุณเคยเจอปัญหาขัดแย้ง มีสิ่งที่ไม่ดีทางความรักมาก่อนเนี่ย คุณก็เลือกหนทางที่มันรู้สึกสบายใจมากกว่านะ อาจจะเข้าวัดทำบุญ ปลดปล่อยตัวเองออกมาหาความสุขสบายใจให้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ อืมทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ ถ้าหากว่าตัวคุณอ่ะในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีความรักอะไรเข้ามาสู่ชีวิตอ่ะ ไพ่ก็แนะนำให้ตัวคุณเนี่ยควรจะมองถึงสิ่งรอบตัวที่มีอยู่นะแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันเอาไว้ให้มากๆนะ อยู่กับมันดื่มด่ำกับความสุขที่มีตรงนี้เอาไว้อ่ะบางทีชีวิตของคุณในตอนนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแบบที่คนอื่นที่มีคู่กันเนี่ยมองย้อนกลับมาก็อาจจะอิจฉาคุณอยู่ก็ได้นะไม่ต้องมามีปัญหาปวดหัวในเรื่องราวความรักกันนะ หรือถ้าหากว่าคุณเคยพบเจอเรื่องที่ไม่ดีมาก่อนแล้วคุณก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาเนี่ยไพ่ก็บอกให้คุณนะมองย้อนกลับไปแล้วก็ขอบคุณถึงเหตุการณ์ต่างๆตรงนั้นน่ะที่มันเป็นเหมือนบทเรียนสอนใจเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตของคุณน่ะ มันจะได้ทำให้คุณเนี่ยได้มีภูมิต้านทานที่ดีแล้วก็เดินหน้าไปสู่ความรักที่ดีขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ทีนี้เราดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยเขาก็มาเตือนนะครับว่าคุณอ่ะจะมีความทุ่มเทจริงจังกับเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็ตามอ่ะในชีวิตมากเกินไปนะครับ ไอ้ความหมกมุ่นตรงเนี้ย มันจะทำให้คุณอ่ะคิดมากนอนดึกพักผ่อนไม่พออ่ะส่งผลให้ความคิดสมองของคุณเนี่ยมันดูเบลอๆคิดตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆได้ไม่ค่อยชัดเจนมากแล้วก็ก็อาจจะเกิดปัญหาทางเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ความผิดพลาดในการงานของคุณด้วยนะครับ รวมไปถึงระวังเรื่องโรคที่มันเกี่ยวข้องกับเพศหญิงในช่องท้องในมดลูกของคุณเอาไว้บ้างนะ โอเค ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมถุนนะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกในปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ